ปัจจุบันส้มถือเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีความสำคัญประเภทหนึ่ง ซึ่งนำเงินตรามาสู่ประเทศเป็นจำนวนมาก จากความสำคัญทางเศรษฐกิจของส้ม ทำให้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติกำหนดให้ส้มเป็นสินค้าส่งออกที่มีความสำคัญ โดยสนับสนุนส่งเสริมให้เกษตรกรเพิ่มทั้งคุณภาพและปริมาณผลผลิตให้มากขึ้น เพื่อให้เป็นที่ยอมรับของตลาดและเพียงพอต่อความต้องการสำหรับบริโภคและส่งออก โดยทั่วไปแล้วการบริโภคส้มนิยมบริโภคด้วยกัน2วิธีคือ การรับประทานผลสดและน้ำส้มคั้น ซึ่งในปัจจุบันจะมีการนำน้ำส้มคั้นมาบรรจุภาชนะในรูปแบบต่างๆ และมีการผลิตเป็นอุตสาหกรรมทั้งขนาดใหญ่ ขนาดกลาง และขนาดเล็ก โดยอุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดเล็กนั้นจะใช้แรงงานคนเป็นส่วนใหญ่ หากต้องการคั้นครั้งละมากๆ วิธีการคั้นโดยใช้แรงงานคนจะทำให้เกิดความล่าช้าและความเมื่อยล้าสูง จากปัญหาดังกล่าว กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยสำนักงานปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้เห็นถึงความสำคัญ จึงได้จัดทำโครงการพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยี เครื่องคัดขนาดและคั้นน้ำส้มอัตโนมัติขึ้น โดยเครื่องคั้นน้ำส้มและมะนาวอัตโนมัติต้นแบบ ถูกออกแบบเพื่อใช้ในโรงงาน อุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดย่อม โดยเครื่องต้นแบบมีส่วนประกอบหลัก 3 ส่วนคือ ส่วนสายพานลำเลียง และป้อนลำเลียง ส่วนคัดขนาด และส่วนคั้น มีมิติกว้าง ยาว และสูง เท่ากับ 720 4,020 และ 1,880 มิลลิเมตร ตามลำดับ ต้นกำลังใช้มอเตอร์ 220 โวลต์ 1 แรงม้า 2 ตัว และครึ่งแรงม้า 1 ตัว ส่งกำลังผ่านกระปุกเกียร์อัตราทด 60:1 ทั้ง 3 ตัว ชุดคัดขนาดสามารถคัดขนาดของส้มและมะนาวได้ 3 ขนาด มีขนาดรูตะแกรงเท่ากับ 54 66 และ 79 มิลลิเมตร ชุดคั้นประกอบด้วยหลุมคั้นทั้งสิ้น 36 หลุม และหัวคั้นจำนวน 36 หัว การป้อนผลส้มเข้าชุดลูกกลิ้งสแตนเลส ขนาด 63.5 มิลลิเมตร จำนวน 7 ชุด ซึ่งติดตั้งอยู่ด้านล่างส่วนคัด
ก็ต้องยอมรับว่า กระทรวงวิทย์ได้ให้โอกาสนักวิจัย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของในส่วนของงบประมาณสนับสนุนการทำวิจัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ผู้ทรงคุณวุฒิที่มาให้คำแนะนำ นั่นก็หมายความว่างานวิจัยทุกงานวิจัยนั้น มุ่งไปสู่การนำไปใช้ประโยชน์ และการขยายผลนำไปสู่การใช้งานอย่างแท้จริง
จากการพัฒนาสร้างเครื่องคั้นดังกล่าว ก่อให้เกิดองค์ความรู้ในการพัฒนาสร้างเครื่องจักรของสถาบันการศึกษา โดยเครื่องดังกล่าวได้รับความสนใจจากภาคธุรกิจ SME เข้ามาติดต่อสอบถามและศึกษาข้อมูลเป็นจำนวนมาก และด้วยองค์ความรู้ในการพัฒนาดังกล่าวทำให้มีการพัฒนาต่อยอด เทคโนโลยีเพื่อปรับปรุงคุณภาพเครื่องคั้นน้ำส้มอย่างต่อเนื่อง ในอนาคตเราอาจจะได้เห็นโรงงานผลิตน้ำส้มที่สร้างขึ้น โดยใช้เทคโนโลยีของคนไทยทั้งหมด และนี่คืออีกหนึ่งความสำเร็จในการส่งเสริมให้เกิดการประดิษฐ์คิดค้น พัฒนาเทคโนโลยีของไทย โดยกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สายด่วน 1313 หรือ www.most.go.th.